ประวัติลิเดีย ศรัณย์รัชต์ ดีน หรือสกุลเดิม วิสุทธิธาดา เป็นที่รู้จักในนามลิเดีย เกิดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2530 เป็นนักร้องหญิงสไตล์ R&B เจ้าของเพลงฮิตว่างแล้วช่วยโทรกลับ คำว่าลิเดียนั้นมีที่มาจากภาษาโปแลนด์ ซึ่งทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นมีความหมายเดียวกันว่าความสำเร็จ ลิเดียเป็นบุตรสาวของชัยยัน วิสุทธิธาดา นักธุรกิจสนามกอล์ฟและอุปนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย กับสันสนี วนชัยเกียรติ มีน้องชายชื่อชยานนท์วิสุทธิธาดา ชื่อเล่นดัง และมีน้องสาวชื่อสรันพร วิสุทธิธาดา ชื่อเล่นดักกี้ ลิเดียเคยมีอัลบั้มคู่ดูโอคู่กับน้องสาวเมื่อปี 2541 ในนามดิกกี้แอนเดีย ภายใต้สังกัด R&B ภายหลังในปี 2548 ลิเดียก็ได้มาเป็นนักร้องในสังกัดค่าย RS ปัจจุบันสัญญาได้หมดลงแล้ว และลิเดียเลือกที่จะไม่ต่อสัญญา ลิเดียเริ่มเรียนร้องเพลงแนว R&B ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ กับครูวสันต์เกตแก้ว ซึ่งเคยเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับปานธนพร โดยมีศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนในแนว R&B เช่น บียอนเซ่ เจนนิเฟอร์ โลเปส คริสติน่า อากิเลล่า มารอยแครี บริตนีย์ สเปียร์ นอกจากรักการร้องเพลงแล้ว ในเรื่องของการเรียนนั้น ลิเดียก็ยังมีความสามารถทำได้ดีอีกด้วย โดยได้เกรดเฉลี่ยตลอดช่วงการเรียนใน high school 3.9 และสามารถสอบเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ 11 ของอเมริกา โดยเลือกเรียนในสาขา Biological Science และ Business และยังชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนอีกด้วย แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเรียนที่ London School of Economics หรือ LSE ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ลิเดียมีความสามารถทางด้านกีฬากอล์ฟ โดยเธอนั้นได้เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 14 ปี และได้เป็นตัวแทนเยาวชนหญิง เข้าแข่งขันกีฬากอล์ฟต่างๆ อาทิเช่น Asia Pacific Junior Golf Tournament Championship ได้อันดับที่ 11 รายการ Thailand International Junior Golf Championship ได้อันดับ 2 รายการ Nike Thailand Junior Golf Tournament ได้อันดับที่ 1 และ 2 รายการ Nivea Invitation ได้อันดับที่ 2 และนอกจากนี้ลิเดียยังมีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ โดยเฉพาะการวาดภาพแรเงา และการใช้เทคนิคแบบ stippling หรือการวาดภาพโดยใช้หมึกจุดแทนเส้นอีกด้วย ในปี 2549 ลิเดียได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล MTV Asia Award สาขาศิลปินยอดนิยมประเทศไทย แต่ก็ต้องพ่ายให้กับทาทายังไปในปีนั้น ต่อมาในปี 2550 ลิเดียได้เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กที่มีชื่อลิเดีย Hi I Am แต่เธอก็ได้ตกเป็นข่าวดังติดต่อกันเป็นระยะเวลานานในประเด็นที่ลิเดียนั้นได้สนิทสนมกับครอบครัวชินวัตร โดยในช่วงแรกเธอได้ตกเป็นข่าวกับโอ๊คพานทองแท้ และต่อมาตกเป็นข่าวกับอดีตนายกทักษิณชินวัตร จนกระทั่งความจริงเปิดเผยในเวลาต่อมาว่า ครอบครัวของลิเดียและครอบครัวของอดีตนายกทักษิณนั้นมีความสนิทสนมและแนบแน่นกันมานานแล้วจนมีบางกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เธอนั้นได้สนิทสนมกับอดีตนายกทักษิณเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ได้ปฏิเสธมาตลอด และเธอได้กล่าวว่าอดีตนายกทักษิณนั้นเปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง ลิเดียเคยเป็นนักแสดงในสังกัดโพลีพลัสรับงานแสดงเป็นหลัก แต่เธอยังคงมีซิงเกิลออกมาให้ฟังอยู่เสมอ และในปี 2560 ลิเดียกลับมาอีกครั้งในรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่น 2 โดยเธอเป็นหน้ากากซูโม่และได้รับรางวัลชนะเลิศประจำซีซั่น 2 ไปครอง ปัจจุบันลิเดียได้มีค่ายเพลงเป็นของตัวเอง ชื่อ Sugar Mama Records พร้อมทั้งเปิดตัวเพลงใหม่ ประเดิมค่ายใหม่ของตัวเอง ชื่อเพลงสวัสดีครับ ในปี 2561 ทางด้านชีวิตส่วนตัว ลิเดียสมรสกับแมทธิวดีน นักร้องนักแสดงลูกครึ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2558 หลังจากทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี ปัจจุบันแมทธิวกับลิเดียมีบุตรธิดาร่วมกันอยู่ 2 คน บุตรคนที่ 1 เป็นเพศชายชื่อ เด็กชายทาวินดีน หรือน้องดีแลน เกิดเมื่อวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2559 บุตรคนที่ 2 เป็นเพศหญิง ชื่อเด็กหญิงยาธิดาดีน หรือน้องเดมี่ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2562